แบรนด์นี้ต้องการให้ดูเป็นญี่ปุ่นเพราะว่าชาวญี่ปุ่นทำอะไรแล้วต้องการทำจริงจังในทุกๆมิติ เพราะฉะนั้นการรีแบรนด์ที่ดีก็คือต้องเก็บตัวตนที่ดีของแบรนด์เอาไว้ให้ครบนะครับ
พี่ตาคะพี่ตา
ครับ
ออกแบบ packaging ขนมหรือว่าอาหารให้มันน่ากินน่าซื้อได้แล้วเนี่ย
อืม
แล้วจะออกแบบอาหารเสริมให้น่าสนใจน่าซื้อได้ยังไงคะเรามีตัวอย่างให้ดูไหม
มันทำได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวตัวอย่างให้ดู ก่อนอื่นต้องมาดูก่อนนะครับว่าสินค้าของคุณเป็นสินค้าที่ดี มีจุดขายที่ชัดเจนหรือเปล่า ถ้ามีจุดขายที่ชัดเจน ดีไซน์จะช่วยทำให้สินค้าคุณน่าสนใจได้ไม่ยากเลยนะครับ ไปดูเคสของแบรนด์อาหารเสริม Haruna กันดีกว่าครับ Haruna แปลว่าฤดูใบไม้ผลิในภาษาญี่ปุ่นนะครับ นั่นหมายความว่าคอนเซ็ปต์ของมันก็คือแบรนด์ที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายนั่นเองครับ เพราะ Haruna คือผงผักธรรมชาติที่เมื่อทานเข้าไปแล้วทำให้เกิดลำไส้เกิดความสมดุลและขับถ่ายเป็นปกตินะครับ แก้ปัญหาเรื่องท้องผูกได้จากต้นเหตุเลยนะครับ เพราะว่า Haruna มี Pre Pro Post Pre คืออาหารจุลินทรีย์ Pro คือจุลินทรีย์และ Post ก็คือกรดที่จุลินทรีย์หลั่งออกมา เพราะฉะนั้น Haruna คืออาหารของจุลินทรีย์ที่เมื่อทานเข้าไปแล้วทำให้จุลินทรีย์เติบโตแข็งแรง เพิ่มจำนวนมากขึ้นและหลั่งกรดออกมาทำให้ลำไส้แข็งแรง และมีงานรับรองว่าแก้ปัญหาท้องผูกจากต้นเหตุได้ถึง เก้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันดีขนาดนั้นเลยนะ แบรนด์นี้ต้องการให้ดูเป็นญี่ปุ่น เพราะว่าชาวญี่ปุ่นทำอะไรแล้วต้องการทำจริงจังในทุกๆมิติ เพราะฉะนั้นการรีแบรนด์ที่ดีก็คือต้องเก็บตัวตนที่ดีของแบรนด์เอาไว้ให้ครบนะครับ ไม่ใช่อยากทำอะไรใหม่ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ พี่ก็เลยเริ่มจากการปรับโลโก้นะครับ ซึ่งมันจริงๆต้องบอกว่าโลโก้มันก็ดูน่ารักดีนะครับ แต่ว่าปรับเล็กปรับน้อยให้มันดูลงตัว แล้วก็ทำให้มันดูน่ารักน้อยลง แต่มีความเชื่อถือมากขึ้นนะครับ จากกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคุณแม่ซื้อให้ลูกทานนะก็มาเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะครับ ผมก็เลยปรับ packaging design ให้ดูมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีดูมี value มากขึ้นนะครับ พร้อมสร้างกราฟิกตัวเลขสามซึ่งสื่อถึงความเป็นลำไส้บ่งบอกถึงความเป็น pre pro post ที่ทำให้ลำไส้คุณสมดุลและแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับ สุดท้ายต้องไม่ลืมใส่โลโก้ที่สนับสนุนแบรนด์ให้น่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยนะครับ เช่นโลโก้ เอ็น ไอ เอ และโลโก้ของมหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งร่วมวิจัยกับเรามาโดยตลอดนะครับ
โอ้โหดูดีแล้วก็ดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยค่ะแล้ว Haruna เนี่ยเขามีสินค้าแบบเดียวหรือเปล่าคะ
กำลังจะเล่าพอดีเลยว่า Haruna เป็นตัวหลักนะมันเป็นผงผัก ซึ่งมีประโยชน์มากแต่ว่ารสชาติก็อาจจะไม่ได้ทานง่ายสำหรับทุกๆคนเสมอไปนะครับ Haruna ก็เลยออกสินค้าออกมาอีกสองแบรนด์ซึ่งทำให้กินง่ายขึ้นนะครับ ตัวแรกชื่อว่า Haruna พีโตะซึ่งเป็นผงชงรสผลไม้อันนี้ทานง่ายเลยล่ะ อีกตัวชื่อว่า Haruna พีจอยนะครับคราวนี้เป็นเจลลี่เลยตัวนี้สะดวกมากๆฉีกปุ๊บทานได้เลยอร่อยอร่อยจริงๆนะครับ แต่ว่าห้ามทานเกินวันละสองซองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะปลอดโปร่งโล่งสบายเกินไปนะครับ ดีไซน์ของทั้งสามตัวต้องดูเป็นแบรนด์พี่น้องกันนะครับ แตกต่างกันเพียงแค่เรื่องของความสนุกและความ friendly เท่านั้นเอง แต่ต้องไม่ลืมใส่กราฟิกตัวเลขสามและโลโก้ที่สนับสนุนความน่าเชื่อถือของแบรนด์เราเข้าไปด้วยตลอดเลยนะครับ
อ๋อแตกต่างกันแต่ว่าต้องดูเป็นพี่น้องกันเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
ตรงนี้นี่เอง
รู้งี้ปรึกษาพี่ตาไปตั้งนานแล้วค่ะ
วันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่สายนะครับ ยินดีนะครับ ปรึกษามาได้เลยครับ ฟรีนะครับ ยินดีเสมอครับ ดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวยนะครับ แต่ต้องดูเหมาะสมและดึงจุดขายออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ และถ้ามีสินค้าหลายตัวก็ต้องทำให้ดูแตกต่างแบบเป็นพี่น้องกันด้วยนะครับ จะได้ไม่ดูสับสนและทำให้แบรนด์จดจำได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วเขาจะช่วยคุณขายในทุกที่ทุกเวลากันเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับ เอส เอ็ม อี ที่สนใจกันด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับที่เพจดีไซน์ดีมีแต่รุ่งนะครับผม แล้วเจอกันครับ